สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับลีโออาทิตย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมัดม่วน Lifestyle ค่ะ วันจันทร์ที่ หก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้แอดจะมาแจ้งข่าวดีนะคะแม่ๆ เราชมผลงานของทั้งคู่ลีโอโฟกัสนะคะ ในรายการยุ้งข้าวพาเพลินทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเวลา สิบเก้านาฬิกา เมื่อสักครู่น้องลีโอไมค์หมดหนี้ก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตข้อความว่าวันนี้พบกับเราสองคนลีโออาทิตย์และโฟกัสจรัสพล ในรายการยุ้งข้าว funfeat ทาง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเวลา สิบเก้านาฬิกาวันนี้พวกเราจะมีอะไรมาฝาก ทุกคนต้องติดตามและพบกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารของพวกเรากันนะครับ แล้วพบกันนะครับ แฮชแท็กลีโออาทิตย์แฮชแท็กโฟกัสจรัสพล ค่ะแม่แม่ชมรายการไมค์หมดหนี้เสร็จก็นะคะเปิดทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดกันต่อเลยนะคะ มาฟังมาชมรายการน่ารักน่ารักของสามหนุ่ม รับรองได้สนุกแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ศิลปินคู่ ลีโอโฟกัส เข้าได้เข้าเข็มน่ารักกันทั้งคู่เลยค่ะ สนุกสนาน อย่าลืมนะคะ ชมรายการไมค์หมดหนี้เป็นกำลังใจให้ลูกชายเสร็จ นะคะ ก็เข้าที่ช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเลย รอรับชมกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากน้องลีโอไมค์หมดหนี้ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ